สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ก็ มาสำรวจพื้นที่นะครับทีมหกล้อก็ ออกไปแล้วครับวันนี้ไม่เห็นแล้วเพราะว่าสภาพไม่เอื้ออำนวยนะครับในการวิ่ง นะครับดูจากทางนะ ก็เหลือสิบล้อคันหนึ่งครับเนี่ย ไม่แน่ใจครับว่าไปค้าง อยู่ที่บ้านใครนะครับ สำหรับ <laughs> พี่ตีเล็กเนาะมาไกลครับ สำหรับคนอื่นก็คงแยกย้ายกลับบ้านครับเพราะว่ามาไม่ไกลเท่าไหร่ครับ ก็เหลือสิบล้อ คันหนึ่งนะครับ รถเท่าแก่ครับ <laughs> ต้องเฝ้าให้ครับ โอ้ มาจากบุรีรัมย์เหมือนกันครับคันนี้ก็ยัง สแตนบายอยู่ครับ อ่ะ ดูครับ อ่ะ เดี๋ยวเราพาไปดู หนุ่มน็อตสักหน่อยครับ น็อตก็ ควบคุม เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี นะครับนี่ตรงนี้ ขึ้นไม่ได้เลยครับ พี่ตีเล็กนี่น่าจะ กลับไปแล้วครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับ น้ำท่วม บ่อเทนะครับ อันนี้โคมาสุก็จอดครับ โอ้ เพิ่งจะจอด การดึงสโลปครับ นี่ครับถังน้ำมัน ครับพี่น้องครับมาดู ดินก็เหลืออีก ประ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ วิ่งไม่ได้ครับเนื่องจากว่าฝนตกนะครับ อ่ะ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ อยู่คนเดียวโดดๆไม่รู้ว่าเหงาหรือเปล่าอ่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้เข้ากล้องนานแล้วนะครับ หลายวันเหมือนกัน อ่ะปั๊ม เค สาม วี ครับเครื่องยนต์ อีซูซุ หก บี จี ครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแรงม้า ที่ สองพันหนึ่งร้อย รอบครับ เครื่องยนต์หกสูบเรียงนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จุดห้า กิโลวัตต์นะครับเราก็เอา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คูณ หนึ่งพัน นะครับกิโลมีค่าเท่ากับ สิบ ยกกำลังสาม เท่ากับ หนึ่งร้อย ยี่สิบแปดจุดห้าคูณ หนึ่งพัน ครับแล้วก็หารด้วย เจ็ดสี่หกนะครับ เจ็ดสี่หกนี่มีค่าเท่ากับ หนึ่งแรงม้าครับ เจ็ดร้อยสี่สิบหกวัตต์ เมื่อกี้เขาก็หนึ่งคิวครับเนี่ยสเปคบอกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่ง อ่าถึงหนึ่งคิวนะครับ ประมาณนี้ ครับ แบตแท็กก็แปดสิบเซนครับ roller เจ็ดครับ carrier สองนะครับ อ่ะปรับการดึง slope ให้ดูนะครับ บุ้งกี่หน้ากว้างก็จะได้เปรียบตรงนี้ครับ มันก็จะเป็นงานที่เร็วกว่าครับ มียี่ห้อหนึ่งครับที่หน้ากว้างก็คือดูซานครับ ดี เอ็กซ์ สอง สองห้า แล้วก็ ดี เอ็กซ์ สองร้อย บุ้งกี่นี่หน้ากว้าง ประมาณ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับตัวนั้น อ่ะอันนี้ก็เขาก็ให้ลายแยกมาด้วยแหละครับ รถสัญชาติจีนครับเนี่ย เอ็กซ์ เอ็ม จี ครับ อีกยี่ห้อหนึ่ง ที่เป็นตัวเลือกนะครับของคนงบน้อยครับดาวประมาณ สองสาม แสนนะครับ ก็ได้รถมาใช้งานครับ กองแอร์เขาก็จะอยู่ด้านนอกนะครับ ท้ายแบนๆครับเหมือนกับ Mark Three นะครับ Mark Three ของโกเบโก้นะ เพราะว่าปั๊ม ก็จะเป็น เค สาม วี ครับเหมือนกับ Mark Three ยุคก่อนเลยครับถ้าจะพูด อ่ากันตามเนื้อผ้านะครับ เอา เรา จะพาไปดูอีกมุมหนึ่งครับ ครึ้มๆครับวันนี้นะครับแดดไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ รอดูอีกสัก สองวันนะครับ งานแบบนี้นี่ต้องเจอสิบล้อครับ แรงขับเคลื่อนก็จะเยอะแรงกด ลงล้อก็จะเยอะครับ เพราะว่าสิบล้อก็จะใส่หนักแล้วน้ำหนักรถก็เยอะครับ เหลือดินอีก ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม เนี่ยครับก็ล้วงครับทำอะไรก่อนก็ ทำนะครับเพราะว่า ต้อง ทำเวลาด้วยครับ อ่ะ ไอทิศแหล่เขากลับไป ไปกับแคทครับ สามสองศูนย์ จี ซี นะครับ ต้องให้ไอทิศแหล่เนี่ยมาดึงสโลปเนี่ย โอ้ ไม่ได้อำลาเลยเนาะทีมงานเราหนีจากกันซะแล้วนะครับ อ่ะแดดมาแล้ว